สวัสดีครับ ผม This is a toy นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Dynamite Belial Perfect Gear ก็มีน้องมาคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากให้ทำ Perfect Gear ให้นะครับผมก็จริงๆจะทำนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าผมรอรอ longinus นะครับเพื่อที่จะได้ L Gear อันนี้มาเนาะเพราะไม่งั้นมันก็จะไม่ครบใช่ไหมล่ะแล้วก็แต่ละชิ้นนะครับมันก็จะมาจากแต่ละกล่องเนาะไม่ได้มาแบบกล่องเดียวกันหรือว่าไปหาแยกเขาเรียกอะไร ไปไปสุ่มหรือไปอะไรมาเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีอะไรนะ Devil Blade อีกอันใช่ไหม Devil Blade เนี่ยเป็นแต่นั้นอ่ะมันจะไม่ได้รวมใน Perfect Gear ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันจะใช้เบสตัวเดิมเนาะ อืมแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นเออเป็น Devil Devil Blade เนี่ยมันใช้ไอ้นี่ได้หรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยแต่จะคือจะบอกว่าผมไม่มี Devil Blade นั่นเอง <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามันแพงอะตอนนี้มันแพงมากเลยอะเออก็ไม่มีปัญญาซื้ออะนะครับหรือมีใครจะบริจาคไหม <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวนี้จะมาทำ Perfect Gear ให้ดูนะครับผมก็เริ่มที่ชิ้นแรกก่อนดีกว่านะครับชิ้นแรกที่เราได้จากกล่องเลยเนี่ยจากกล่องอื่นนะครับที่ไม่ใช่จากกล่องกล่อง Belial เองนะครับนี่กล่อง Belial ก็จะมีแค่ตัว Belial อย่างเดียวเนาะอ่ะนี่ก็เป็นกล่อง Belial ที่เคยทำให้ดูไปแล้วเนาะชิ้นนี้นะครับก็คือ F Gear นะครับ F Gear จะมาจากไหนหาได้จากไหนเอ่ยหาได้จากกล่องนี้นะครับกล่อง fafnir เวนิส fafnir ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมจะมาจากกล่องนี้เนาะเราต้องซื้อกล่องนี้ถึงได้ชิ้นนี้นะอืมชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นแรกนะครับที่เป็น part เสริมของ Dynamite Belial นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเป็น V Gear V Gear ก็คือตัวนี้นะครับได้มาจากไหนได้มาจากกล่องของกล่องนี้นะครับ valkyrie นั่นเองนะครับ Saber valkyrie นะครับนี่เออเห็นไหมว่ามันมันหมองมากเลยเนะี่ยมันไม่เงาเหมือนในรูป ผมก็ไม่รู้การทำยังไงนะครับวางไว้เฉยๆมันก็กลายเป็นสีนี้เองนะครับแล้วก็ชิ้นที่สามนะครับที่เราได้จากกล่องอื่นก็คือชิ้นนี้นะครับ S Gear นั่นเองนะครับผมมาจากกล่อง spriggan กล่องนี้นะครับกล่องเบอร์เริ่มเทิมเลยนะครับกล่องนี้เนาะนี่ นะครับ แล้วก็สุดท้าย ชิ้นที่สี่ L gear นะครับ ก็ได้มาจากกล่องของ longinus นั่นเองนะครับผมนี่ อืมก็จะเป็น Perfect Gear เนาะ พอเป็น Perfect Gear เสร็จปุ๊บ ก็ได้ร่างใหม่เลยนะครับ การตลาดสุดยอดมาก <laughs> อาการรวมร่างเป็น Perfect Gear เนี่ย เราจะไม่ใช้ชิ้นนี้ ใช่ไหม ชิ้นนี้เราก็จะเราก็จะเอาออกไปเนาะ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาลองรวมร่างเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มาเอาลืมบอกว่าเราเป็น Perfect Gear ได้เนี่ย มันเป็นได้แค่ High Mode นะ เราจะใช้ Low Mode เป็น Perfect Gear ไม่ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ชึบ นี่ โอ้โห สวยอ่ะ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันช่างเป็นส่วนที่ขาดหายของกันและกันจริงๆ อ่ะ รวมร่างเข้าไป ชึบ ล็อก นี่ อันนี้เป็น layer นะครับ layer ก็กินขาดแล้วอ่ะ อ่ะ ส่วนต่อไปเป็น disc นะครับ disc เนี่ย S gear เราเนี่ยครับ เราก็สามารถใช้ได้ทั้งสองด้านนะ ด้านหนึ่งมันจะหมุนได้ อีกด้านหนึ่งมันจะ fix นะ อันนี้หมุน หมุนขวา หมุนขวา fix ไหม หมุนขวาจะ fix ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราเป็นหมุนซ้ายไว้แล้วกันเนาะ ไม่มีหลักการไม่มีทฤษฎีใดๆนะครับ <laughs> เอาตามชอบล้วนๆ อ่ะใส่ไม่ได้ อ่ะแป๊บนึง อ้าวกลายเป็นว่าหมุนซ้าย อันนี้หมุน fix นะ หมุนไอ้เขี้ยวไปทางซ้ายมันจะ fix นะ เราต้อง ถ้าเราจะให้มันหมุนได้เนี่ย เราก็ต้องกลับเป็นหมุนขวานะครับ นี่ ชึบ อ่ะ หมุนได้ละ เห็นไหมงั้นเราเป็นแบบนี้ไว้กันเนาะ เอาลืม ลืม ลืมเลยนี่ ลืมสนิทเลย ลืม F gear F gear นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของตัวข้างล่างของตัว blade นะครับ นี่ มันจะมีเขี้ยวอยู่สี่เขี้ยวเห็นไหม สี่เขี้ยวนะครับ เราก็มันจะมีช่องอยู่สี่ช่อง เราก็ไปวางให้ตรงนะ ถ้ามันมันไม่ตรงมันจะใส่ไม่ได้ แล้วก็กลับอีกข้างหนึ่งนะ นี่ได้แล้ว เห็นปะลงแล้วนะครับ ไปประกอบคอเข้าไปเหมือนเดิม ตรงไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ด้านนี้ ต้องเป็นด้านนี้ ชึบ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น layer ที่สมบูรณ์ของ Perfect Gear นะครับ ก็จะหนาๆหน่อย แต่สวยมากเลย อ่ะ ต่อไปเราได้ส่วน layer กับส่วน disc แล้วใช่ไหม มาดูส่วน driver ส่วน driver เขาก็มันจะมีช่องอยู่นะครับ เห็นไหม เราก็เอา V gear เนี่ยวางลงไปให้ตรงนะครับ วางลงไปแบบนี้ ชึบ แล้วก็หมุน ชึบ เรียบร้อย เสร็จแล้ว V gear เรา แล้วก็ไปประกอบรวมกับเจ้า Dynamite Belial แบบนี้ สวยเลยหมุนยากหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันก็หมุนด้วย นี่ อ่ะ มันก็ยังมีช่องว่างอยู่ดีเนาะ แต่ไม่เป็นไร เสร็จแล้ว นี่ Dynamite Belial Perfect Gear ครับ เฮ้ย จัดว่าเด็ดอ่ะ เออ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดีกว่าจ้ะ ไป หนูทดลอง Perfect Gear ของเราก็ ก็คือนี่แหละครับ Saber valkyrie นะครับ คอมโบเดิมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา โดน L Gear กระทืบมันดีกว่านะ ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ โอเคปะคือมันหนักมากอะตัวเบย์อะครับ ล่วงไหมล่วงล่วงไปแล้วนะครับผม เอ้ย น่าสงสารอะ อ่ะ ไปแล้วครับ Saber valkyrie อีกสักตัวแล้วกันนะ เอาเป็น นี่นะครับ น่าจะกระจุยกระจาย เดี๋ยวลองดูว่าจะกระจายไหมจะ burst ไหม จะ burst ไหมไม่ burst นะ แต่น่าจะเป็นการต่อนะครับ ล่วงแล้วเนี่ย ล่วงแล้ว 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 โอเค เรียบร้อยครับ Perfect Gear ชนะเนาะ นี่ครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็มาทำให้ดูตามคำเรียกร้องแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจเนาะ แล้วก็ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง This is a Toy นะครับ รบกวนลงไปกด Subscribe ช่อง This is a Toy ไว้ด้วยนะครับ ผมมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูบ่อยๆอยู่แล้วครับผม วันนี้ต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ